เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวเราจะให้คุณท่านเลยค่ะแล้วก็พวกเราเนี่ย
เดี๋ยวรับของขวัญวันเกิดก่อนนะครับเป็นของขวัญจากอิออนและต่อไปนี้เดี๋ยวเรานะครับ
ทำไมคะคุณ
ก็จะให้คุณท่าน
น้องระวังทีวีพี่ด้วย
น้องครับ
น้องเนี่ยมูลค่าไม่สูงก็ทีวีนะลูกนะมา
เดี๋ยวให้คุณท่านมาร้องเพลงวันเกิดนะครับถือว่าเป็นการ Happy Birthday ให้น้องสักนิดนึงดีกว่า
ได้เลย
อ๋อได้ครับ
นะครับ
มา
มา
อ้าวทุกคนที่นี่ช่วยกันร้องหน่อยนะฮะ3 2 1 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อธิษฐานเร็ว
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
Happy birthday to you
อ้าวของขวัญวันเกิดอยากจะทำอะไรพี่ฮั่น อยากจะทำอะไร
อยากได้อะไรคะเร็วๆจับเวลา
อยากได้อะไร เอาเหมือนคนเมื่อกี้หรือเปล่า
น้อยไป
บอกว่าน้อยไป
น้อยไปคุณ
เอามากกว่านี้ได้ไหม
อยากได้อะไรนับแล้วนะ
<laughs> อ่ะ เร็ว
ถ่ายรูปมา
10 9ผมมีถ่ายรูปในกล้องค่ะ
เอาโห
อิจฉาคุณ
แหม
เฮ้ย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 
เมื่อกี้บอกว่าไม่อยากได้
เดี๋ยว
ไอ้บอกไม่อยากได้ไง
เมื่อกี้ได้ข้างหลังแล้วจะเอาข้างหน้าอีกเหรอ
โอ้โห เอาขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิดด้วย
เฮ้ย Happy birthday ค่ะโอ้ย
โอ้โหถือว่าเป็นการมอบความสุขกันให้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับคุณ
อยากให้ของให้ค่ะเร็วใครมีของฝากให้คุณท่านเร็วเร็วเราให้ได้เลยนะคะถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้คุณท่านนะครับได้ฝากผลงานอะไรสักเล็กน้อยนะครับให้สำหรับแฟนคลับชาวเชียงใหม่ด้วยครับ
ครับผมก็ยังไงก็ ฝากกับผลงานใหม่ด้วยนะครับ ซีรีส์เรื่อง The OC นะฮะ City of Light นะครับมาทำเป็นรูปแบบฉบับของประเทศไทยนะหวังว่า จะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะฮะยังไงฝากด้วยแล้วกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตนะฮะผมหล่อมากๆครับ
โอ้โห
ชื่อคอนเสิร์ตช่างเหมาะกับคนขึ้นจริงๆนะ
โอ้
แน่นอน
ย
แต่ก่อนจากกันไปอยากให้คุณท่านนะครับฝากอะไรให้กับอิออนของเราด้วยครับ
ครับผมแล้วฝาก ครับ ผมก็อยาก จะบอกทุกๆคนนะฮะที่อยู่ในงานวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้ไปบอกต่อด้วยถ้าเกิดใครอยากมีความสุขนะฮะผมเชื่อว่าอิออนจะส่งความสุขให้ทุกคนอย่างเต็มที่แน่นอนอย่างวันนี้พวกเรามีความสุขได้ก็เพราะเขาครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผมเอาละครับและลำดับต่อไปนะครับก็ผมขอเรียนเชิญคุณภัคพลบองเขาย้อยนะครับ Branch Manager สาขาแพร่นะครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับคุณท่านด้วยครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มีของที่ระลึกนะคะจากบูธอิออนนะคะมอบให้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวมองกล้องด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนี่ยที่อิออนเนี่ยจะมอบความสุขให้กับครอบครัวอิออนของเราหลายๆท่านนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจสมัครบัตรอิออนสอบถามได้เลยที่พี่ๆทีมงานจากบริษัทอิออนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับผมแล้วขอขอบคุณคุณภัคพลบองเขาย้อยนะครับ Branch Manager สาขาแพร่เองและที่สำคัญวันนี้ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหนุ่มคนนี้คุณฮันเดอะสตาร์ครับ โอ้โห
นะ โอ้โห
เวทีจะพังแล้ว
มีความสุขมาก